อุ้ย ทำไมมันถึงดอกใหญ่แต่มันยังเป็นนี่อยู่วะ
นี่บานหมดแล้วเนอะตกใจหมดเลยเห็ด
โอ้ นี่มันเห็ดที่อะไรกันเนี่ย
อ่ะถือกล้องสิ ตกใจหมดเลยตายให้ดีนะเจอเห็ดกูนะ
อันนั้นไม่ฟ้าไม่ขาวแล้วเห็ดดำ
อะไรเนี่ย ทำยังไงเก็บอ่ะ
เมื่อคืนนี้ไม่น่าอันนี้ไว้เลย
ไม่น่าให้เอาไว้เลยจริงๆก็แหละก็บอกแล้วว่าให้เก็บเมื่อวาน
อ้าวแค่คืนเดียวใครจะไปดูมันยาวเป็นเห็ด
นะ
โคนขนาดนี้
มันกลายเป็นเห็ดพุ่งหมดเลย นะฮะ
กะว่าจะกินแค่อมคอม
นี่เขาต้องถอดแบบนี้ออกมาเลยใช่ไหมถูกไหมไม่เป็นนะเนี่ยยังไม่ได้ดูวิธีการเก็บนะเนี่ย เนี่ย
ไม่รู้ดิ โหมันยืดขนาดนี้เลยเหรอ
ก็ถึงว่าไง
เอ้ามันไม่ใช่ออกมาแค่แต่หัวอย่างเดียว
โอ้มัน เซ็งเลยจริงๆก็จะกินตุ่มๆมันเนี่ย เซ็งเลยบอกแล้วให้เก็บแต่หวานหน่อยหน่อยคนละหน่อยสองหน่อย คนละคำ
ก็บอกว่าเอาแค่หัวมันปีๆอย่างเดียว
มันแม่ใครจะตื่นมาตัดตอนตีหนึ่งแล้วแม่ นี่เอาไหม
เออ เอาดิ ข้าไหวคง
ไม่มีพวกกันนะ ถ่ายนี่ด้วยสวย
เห็ดล่างออกแล้ว
ถ่ายให้ดีติดเห็ดกู เอาเฮ้ยอันนี้หายไปไหนอะ
ดอกขาวจั๊วเลย ไม่เห็นเป็นดำๆแบบที่เขาทำกันเลย
อันนี้บานกระจุ่มกระจิ้ม
ไม่เอานี่มั้ง
เดี๋ยวดิใจเย็นเก็บให้หมดเป็นตะกร้าตะกร้าไป
ถ้าอันนี้เอาไว้อีกก็บานอีกแหละ
นี่ฮะ เพื่อนๆครับเห็ดครับ ของแท้ครับ
มันเกินเห็ดฟางเกินคำว่าเห็ดฟางไปแล้ว
ก็ไม่รู้ว่า ทำได้อย่างเงี้ย
เอาน่าเอาไว้ต่อหรือว่ายังไง
เดี๋ยวที่ผมคุมอีกแป๊บนึงเปิดอากาศก่อน
มันจะออกอีกเหรอ
ออกอีก3 รอบโอ้
อ๋อตรงนู้นก็มีอีก
ออกรอบเลย นี่ฟอร์เห็นไหมฟอร์มีฟอร์ด้วยเราต้องแก้ไขแล้วเราต้องรู้แล้วเรียนรู้แล้วว่ามันฟอร์เพราะอะไร
ตื่นเวลานี้เก็บเห็ด กลางค่ำกลางคืนไม่หลับไม่นอน
นี่เราต้องรู้แล้วว่าเพราะอะไร เพราะฉะนั้นวัสดุเนี่ยน่าจะชื้นน้อยลงเราต้องให้น้ำเดี๋ยวเราต้องให้น้ำกันหน่อยนะครับดูจากลักษณะแล้วว่าวัสดุชื้นน้อยลงขยับไป วัสดุชื้นน้อยลงเห็ดก็จะเริ่มเป็น ไอ้นี่อะไรเนี่ย เห็ดก็จะเริ่มเขาเรียกไงล่ะ เห็ดก็จะเริ่มฟอ หรือว่าอากาศไม่ได้อะไรประมาณนี้แหละ ไม่รู้นะเรียนรู้เอา เนี่ยจริงๆมันต้องเก็บลักษณะนี้ เนี่ย ข้างนี้นะ เสียดายเชื้อไม่เอาไปเดี๋ยวเราก็ต้องไปตัดแล้วก็เดี๋ยวเอาไปโยนไว้หน้าบ้านไอ้อย่างนี้เอาไว้ไหมหรือเอาไว้ก่อน เล็กไป
มันไม่มีพวกแล้วเก็บมาเลยพร้อมกัน
ก็ไม่ใช่ก็เป็นมื้ออื่นได้ไง
แล้วมืออื่นมันตรงไหนที่มันมีพร้อมกันอีกอะ
ไม่มีแล้ว
ไม่มีแล้วก็ต้องเก็บมาเหลือ4 ดอกกินไง
จุ่มหัวจิ้มเนี่ยนะ
แล้วต้องเอาไปทำความสะอาดแบบไหน
ก็ไปตัดเลาะตีนมันออกไง เลาะตีนมันออกไอ้ตีนที่ตัดออกนี่ก็แยกใส่ถุงไว้ให้ป้าเดี๋ยวป้าจะเอาไปโยนหน้าบ้านมันจะได้เป็นเชื้ออีก ไม่ต้องไปแล้ววันนี้ลองดูทำงาน ป้ามีกว่าเห็ดไหม จะไปหาข้างหลังก่อนเผื่อมีอีก
บางประกอบสั่งมะพร้าว30 ลูก
ตั้งยัง
สั่งแล้ว
มีลูก
ยังเก็บเห็ดอยู่เลย
ไปจัดการเห็ดมีด ไปเลาะตีนมันออก